คุณยายตุ๋ย
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็อยู่ร้านคุณยายตุ๋ยนำเสนออะไรคะเนี่ย
นำเสนอวันนี้ปลาดุกย่างนะคะ ไม่แพงค่ะ
ไป
ตัวละสามสิบบาทค่ะ จับตรงหน้าบ้านนี่เองค่ะ
อุ้ยขายถูกมากสามสิบบาทเองย่างสดๆเลยใช่ไหมคะ
จ้า ย่างสดๆเลยค่ะ
อุ้ยมีอะไรขายบ้างวันนี้เดี๋ยวเรามาดูสินค้าของยายตุ๋ยหมูย่างของ
ก็มี ก็ มีหมูย่างไม้ละห้าบาทนะคะ นี่ไม้ละห้าบาทกลัวแมลงเข้าก็เลยต้องใส่ถุงขายค่ะ
โอ้ยขายตอนเช้าขายไหม โอ
นี่ค่ะ ไม้ละห้าบาทนะคะ
้ไม้ละห้าบาทนะคะ
แล้วก็อันนี้ไม้ละสิบบาทค่ะแต่ต้องใส่ถุงหมดเพราะว่าแมลงวันมันเยอะนะคะ
อันนี้ไม้ละสิบบาทนะคะ แล้วก็ก็กับข้าวตอนเย็นนะคะ
ก็ อันนี้ก็ห้าบาทนะคะ
อ้ามีข้าวเหนียวขายด้วย
ข้าวเหนียวก็ห้าบาทค่ะ
โอ้มีอะไรขายอีกนำเสนอเลย
มีแต่แกงนี่แหละถุงละสามสิบบาทนะคะ
ถุงละสามสิบบาททำสดสดใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะตอนนี้ถุงทอน
จ้า สดๆใหม่ๆในปลาดุก อย่าลืมนะคะปลาดุกค่ะปลาดุกจับมาแต่นานา
เดี๋ยวนะคะ
แต่ไม่ได้อยู่ในนาในนา มันอยู่ในสระที่นา
โอ้นี่ยายตุ๋ยเลี้ยงเองเหรอ
เปล่า
<laughs> โอ๊ยก็ทำไมไม่รับมุก <laughs> บอกว่าเลี้ยงเองไหมก็จ้าแค่นั้นยังไม่รับมุกอีกนะ
อาจารย์ จ้านี่ไงจ้าจับมาใหม่ๆสดๆเลยจ้า
มาลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วนะคะ
เอาเลยค่ะถั่วมัน
ยายตุ๋ยถั่วปลูกเองเหรอ
ถูกเองจ้า
มัดสิบบาท
มาละสิบบาทนะคะ
ขายถูกๆนะคะอาหารนะคะ
จ้าจ้าเดี๋ยวขอล้างมือหน่อยก่อน
ถุงสามสิบบาทนะคะ
นะคะมือเปื้อนค่ะ
ของคุณยายตุ๋ยหมูปิ้งตอนเช้าก็มีข้าวเหนียวก็มีนะคะร้อนๆผักบุ้งก็ม
สนใจมะนาวสดๆก็ได้นะคะถ้าอยากสนใจไปดู
ีถ้าใครอยากได้มะนาวนะคะร้านขายน้ำอะไรก็มะนาวสดๆจากสวนมีโลเท่าไหร่โลเท่าไหร่
โลละสามสิบห้าบาทค่ะมะนาว
โลละสามสิบห้าบาทสี่แยกขนาดมอนะคะแวะเวียนมาได้นะคะ
ถ้าถ้าจะไปดูสวนก็ไปได้เลยนะแต่คนปลูกไม่อยู่นะปลูกไว้ทิ้งให้เฉย
จ้า ปลาลื่นเฝ้าอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ๆถ้าลื่นเฝ้า
เฝ้าสวนมะนาว ขายดิบขายดีอุ้ยอยากกินตำถั่วเนาะว่าไป
ดีๆมันอยู่ก็
บ่ บ่